วันนี้น้องคิมมาบ้านคุณย่านะครับ บ้านคุณย่าที่ยโสธร ก็เลยแวะมา ดูพญาคันคากหรือคางคกนั่นเอง แม่ไลฟ์สดให้น้อง ใส่รองเท้าไหม ใส่ไหม ไม่ใส่ปะ ฮะ เอาบ่ ย่างเหรียญบ่ ปะ <laughs> กบ <laughs> อุ้ยน้องคิมพุ่นนะคิมคิมบ่ใส่รองเท้าบ่ลูกพุ่นน่ะสุดน้องคิมลมพัดมานี่พุ่นน่ะ อบอยู่ไสบ่แม่นกบ บ่แม่นกบลูกคางคก อู้ลมลื่นตรงนี้ โอ้ น้องคิมยืนถ่ายรูปไหม เคฟ ขาบขาบ ให้พ่อถ่ายรูปให้พ่อเอากล่องมาบ่
มาอยู่เอา
อ่ะลงไปถ่ายรองเท้าถ่ายอ่ะใส่เท้า
โอเค
เร็วถ่ายรูปไว้ลูกไว้ เอออบอบพุ่นน่ะ
กบ
คางคกบ่แม่นกบ ครับคางคกครับบ่แม่นกบ ให้พ่อถ่ายรูปให้ อ่ะยืนยืนยืนอยู่หม้องไหนลูก ยืนอยู่กับอันนี้ไว้ ยืนเด้อพ่อลูกพ่อเบียร์ถ่ายรูปเด้อขากางเกงใส่สุดไหมเห็นหมดสุดดีๆ
เอา
โอ้สิแม่นครับบ่เบิ่งขาเลย
ยืนดีๆลูกยืนดีๆให้ขาดีๆเบียร์ใส่ขาลูกดีๆ เออ เออขากไง
ใส่เท้าไปดีบ่ ใส่เท้าดียกขาขึ้นนี่ ยกขาขึ้นยกขาขึ้น
ยกขาขึ้นลูก <laughs> บ่เคยใส่รองเท้าอันนี้ เอายืนมองไหนเอายืนถ่ายรูปกับลูก เอายืนนี่ยืนกับกบนี่ไว้หันหน้าไปหาพ่อ อ้าวขยับในตีลูกเออย่างไหนอยู่ธรรมดา
หันมานี่ เข้มหันนี่เข้ม
ปิ้งกบจังไหนลูก
ใน ใน
ข้างคากข้างโคกกบไง
เข้มครับ อ้าว
อ้าวเท่แท้
สี่นะสี่กบเนี่ย
หันหน้ามาลูก
หันหน้ามาพี่นะ
หันหน้ามา
หันหน้าสี่มือพุ่น หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้านำสี่คิ้ว
อันเป็นภาพสามอันนี้บ่เบียร์ให้เพิ่นมายืนในตี้ให้เพิ่นมายืนหมอกบใหญ่นี่ หันหน้ามา ประกาศขยับเอาลูกยืนดีๆเนี่ยเธอ
ดี
หันหน้ามา
ไหนนี่
ยืนดีๆรองเท้านั่นเฮ็ดดีๆเฮ็ดลงดี เฮ็ดขาดีๆ
ยกขาขึ้น อาจารย์ป่ะยกขาขึ้น เออ เจ็บใจแหละ
รองเท้าข้างนั้นเบียร์บ่ดีรองเท้าข้างนั้น สิเข็บตาย
คืออ่างมีอ่างบ่
ไป น้องมายืนมองนี่บ่นี่ นี่ไปยืนมองปากอันโคกไงไว้ ขยับออกเลยที่อาจารย์เอาน้ำมาไม่พ่อเบียร์นี่มองข้างโคกนี่พ่อเบียร์
นี่หนังสร้างว่าสร้างว่า นั่งไป โอ้ โหย่างตก ยังขิงกะ
นั่งบ่ได้ครับเปื้อน หันหน้ามาลูกหันหน้ามา
คิม คิมเอ้ย
หันหน้ามาไว้
คิมเอ้ย เดี๋ยวนี้
กบใหญ่อยู่ซะ <laughs> ครับ ครับ เออหันหน้าเออสั่นตัว
คือแล่นขี่เลยวะ
อ้อ <laughs>
คิมปล่อยพลังมาพี่นะ
ปล่อยพลัง
พี่ปล่อยมาพี่
<laughs> ป้าป้าไปถ่ายหม่องอื่นนำ ปล่อยพลังใส่ขาบ <chuckles> อืม <laughs> ป้าป้า ย่างไปเบิ่งกบเลยมันสิบ่ฮอดกบใหญ่จักเทื่อไปไว้
ไปท้ายข้างหน้าบ่
นั่นไปอยู่หม้องขี้ไปอยู่หม้องอันนั้นพญาแถนนั่นไว้
หน้าบ่
นั่นวิมานพญาแถนนั่นไว้ นั่นพ่อยืนหม้องพญาแถนนั่นพ่อถ่ายรูปนั่นนั่นนั่น เออ เบิ่งใกล้ๆบ่ลูกบ่ บรรยากาศ เอ้านกบ่ลูกบ่ อืม เออ อายืนให้พ่อถ่ายรูปให้อายืนดีๆยืนรอๆหันหน้ามาทางพี่ลูก อ้อ เฮ้ย <laughs> ปล่อยพลัง อืม อืม <laughs>
คิม เสร็จยัง
เสร็จยัง <chuckles>
หันมาเนี่ย
โอ้ยคือลมแห้งแท้พ่อ
ไป ลบ เดี๋ยวหนักวะ เดี๋ยวหนักวะ ฮะว่าแหละว่า
นี่มาทางนี้ย่างมาทางนี้พ่อ มาทางนี้ เฮ้ นี่ กำลังจะไปดูพญานาคครับ เอาร่มเอาร่มแล้วย่างบ่เอาร่มจังไดพ่อก็ได้ อุ้ย เออ บ่เอากางร่มให้ลูกข่อย หือ อยู่นี่อยู่ยโสธรนะคะ พญาคันคาก ตามพ่อลูกไปก่อน ฮะ เขาปิดนี่เขาไม่ให้เข้าข้างในนี่
ไปบ้าน
มันแดดมันแดด
ให้มันเข้าที่ไป
อ่ะ มันแดดลูก อ่ะยืนตรงนั้นแหละลูกยืนตรงนั้นเออถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> ซูเปอร์แมน
เดี๋ยว
เอาหันหน้ามาลูก คิมครับ คิมเอ้ย ฮาคิม
ที่เนี่ย
ไปยืนให้พ่อถ่ายรูปบัดนี้ลูก
ขนาดเด็ด เข้ม นิดเดียวปล่อยพลังเนี่ย
<laughs>
อ๋อนี่กบพูด กบนี่ให้มี
เอ้าพระไหนทายกบไงทั้งนี้บ่ลูกบ่
ขึ้นในหันแท่งเข้ม
หันหน้ามาลูกหันหน้ามา
เข้ม ปล่อยพลังเข้ม
น้ำมันแม่น้ำเล่น้ำที่ลูกน้ำที่ ครับมันแม่น้ำเล่ได้ อุ่มปะปะลูกปะ งาถ่าแล้วปะ อ่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายกล้องแม่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ บายจุ๊บด้วย
จุ๊บเลย สวัสดีครับด้วย
โอเค อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมปะพอแล้วปะกลับแล้วครับ
ทำให้ไปกบ
บ๊ายบาย